เอา88ถอยนี่ 88ถอยนี่ 88ถอยนี่ มาแล้วคนเข้าใจนี่ เอา88ถอยอ้วน
เขาเล่นกันห้าขึ้น
คนละ88ถอยนี่ 2,000 ไปได้เยอะแล้วเพื่อร่อย 88ถอย เดี๋ยวมาดู ทางวัวทางวัว วัวแม่พันธุ์วัวพันธุ์ เพราะว่าเจ้าซบจู่เม็ดนะก็
88ถอยนี่
โอ้ยขึ้นสองขาหนาก็เลยลอยลูกตาย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
แม่เรื่องสองห้านี่สิ
เอาเลยเอาอีกเดี๋ยวเราจะขายนั่นน่ะ
420แล้วมึง
420 420
หารหมื่นพัน
ไปลำทางเลย
นี่ครับพี่น้องครับหอยจานด้วยเหมือนนี้นะครับหอยจานเก้า
เก้าโต
เก้าโตนะครับ
ครบอาทิตย์พอดี
ครับเป็นเงินจักบาทเนี่ย
เป็นเงิน250,000
250,500นะครับของ
เขาซื้องัวทรงเขียง
อ๋อซื้องัวทรงเขียงนะครับเด้อซื้อเงี้ยมันนี่ตัวดำบางหันเป็นยังไงตัวดำบางหัน
ตัวดำ
คู่บางหันไหมน้ำหนักตัวไหนบางหัน
น้ำหนัก420
420
10,500
ซื้อ10,500นะครับ10,500นะครับเด้อสกคู่บางหันนะครับน้ำหนัก420ครับพี่น้องครับของ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้เฮาอยู่ที่ จุดที่เป็นคอกกักงัวนะครับล่อเอางัวขึ้นรถครับพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศนะครับ การเตรียมเอางัวขึ้นรถครับพี่น้องครับ สิได้เห็นว่างัวส่วนมากนะครับก็จะเป็นใส่ร้อยประมาณหมื่นไปปลายๆไปหอด20,000กว่านะครับที่เตรียมขึ้นนะครับใส่ใหญ่อยู่ฝั่งพุ่นนะครับก็จะเป็น เวียดนามสื่อนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องนะครับ เขาไปข้างในนะครับ เพื่อสิไปสอบถามราคางัวนะครับ แล้วก็สิไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายของตลาดนัดมื้อนี้ครับ ไปกันเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ ว่านี่ครับหอยเอได้ของแปลกมากด้วยครับเด้อ
ของธรรมชาติ
ง่วงหูครับพี่น้องครับง่วงหู ของหอยเอครับ
17,500ครับขายแล้ว
17,500นะครับเด้อแต่ว่า เดี๋ยว
ไปว่าเป็น ตัวนี้ขายได้หลังครับ
ขายแล้วบ่ครับ
ขายแล้วขาย17,500
17,500นะครับพี่น้องครับป้าดสูง
สูงหัว
สูงถ่วมหัวหอยเอนะครับราคา17,500ครับ
จักถือบ่ถือจักแพงบ่แพงผมบ่
โอ้พี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งนะครับ แต่ว่าเพิ่นมาขายไปแล้วเด้อครับเด้อขาย17,500ครับ
ครับมันเปรียบเทียบราคาบาทเจ้าของ มันถือมันแพง
นี่ครับ ตอนสอนหัว17,000เลยครับเด้อหอยเอขายไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วครับ
พอโพดนี่โพด
ตัวทอง
ตัวละ 56,000 นี่เอาให้บ้านเลย
เมื่อนั้นขาย12,000เกิดไปแล้วมันจอดว่าจะขายแล้วจะได้
เออ
ของผมถือ
นี่มาอีกแล้วครับพี่น้อง ขึ้นน้ำหนักบ่ครับเนี่ย ขึ้นน้ำหนักนะครับ
นี่นะคุณอ้วนไหนมันไปเสื่อมแล้ว
ขึ้นน้ำหนัก โอ้7กิโลครับ732 ดูแล้วนะครับ ไปแล้ว700กว่าโลครับมาตัวนี้
ทางวัวทางวัว วัวแม่พันวัวพันเพราะว่าเจ้าซบจู่เม็ดนะก็จะแต่ถอย โอ้ยขึ้นสองขาหนาก็เลยลอยลูกตาย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
แม่เรื่องสองขานี่สิ
เอาไปเอาไปเดี๋ยวไปจะขายนั่นน่ะ
420แล้ว
420 420
หารหมื่นพันเนี่ย
ไปทางเลย
นี่ครับพี่น้องครับหอยจานด้วยหมดนี่
แม่น
นะครับหอยจานเก้า
ซื้อเก้าโต
เก้าโตนะครับ
ครบอาทิตย์พอดี
ครับเป็นเงินจักบาทเนี่ย
เป็นเงิน250,000
250,500นะครับของ
เขาซื้องัวทรงเขียง
อ๋อซึ่งว่าทรงเขียงนะครับเด้อซึ่งเนี่ยมันในตัวดำบางหันเป็นยังไงตัวดำบางหัน
ตัวดำ
คู่บางหันไหมน้ำหนักตัวไหนบางหัน
น้ำหนัก420
420
10,500
ซื้อ10,500นะครับ10,500นะครับเด้อสกคู่บางหันนะครับน้ำหนัก420ครับพี่น้องครับของหอยจาน
มันเป็นงัวนม
เป็นงัวนมบ่นะเป็นงัวนมเลยบ่มีราคาเนี่ย อ๋อมันเลยถือนะครับงัวนมมันเลยถือเป็นบรรยากาศมันเลยเป็นจังไดคือเอาบุญบั้งไฟแท้
เท่ากับบุญไฟล่ะผมปัดดัดละ
โอ้ยนั่นนะโอ้ยจืดครับจืด
เลี้ยวลงเอาเดี๋ยวนอนมาได้
ครับ
วันวันก็แหง
โอ้ ไปแล้วครับร้อยงัวแม่ด้วยครับเรื่องงัวแม่มันขายดี อันนี้ไม่ใช่งัวแม่อันนี้งัวโผครับอันนี้ จูงเป็นจูงครับ งัวหลายครับอันนี้ นัดนี้งัวหลายงัวหลาย คนก็หลายครับ
สูงใส่อีเดียวนี่ง่วนตัวนี้เลย
เอาสิแบบเอาเหล้าขาวขวดหนึ่งไป
เหล้าขาวขวดหนึ่ง
น้องว่าเศร้าลงไป
ไปไปเดี๋ยว
เอาเหล้าขาวขวดหนึ่งละ
ได้ราคากันแล้วครับ หอยจานนี้แล้วบอกกะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นจะได้ตลาดมื้อนี้
สวัสดีครับ คือคัก
คือคักอยู่เนาะ
ซื้อง่ายขายคล่อง
คือคัก ซื้อง่ายขายของนะครับ
แต่ว่าอยากเพียง
อยากแพงเอา มาจากตัวมันเดี๋ยวมาจากตัว
เอามาสองตัว
เอามาสอง
ครับ
เบิดแล้ว
ก็ ซื้อเขาสองตัวคือเอา
อ๋อเอามาสองนะครับซื้อเขาสองตัวนะครับเด้อนะครับ
ครับ ตัวนี้ ไป8,000 ตัวนี้ซื้อ9,000
ซื้อ9,000นะครับพี่น้องว่า9,000ของหัวฟูฟาร์มครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ซื้อ10,500
10,500นะครับหอยจานตีปลาแปะนั่นคือ 11,500นะครับบาทนี้เอามาขายออกสองตัวได้ขายไปถึงบาทเนาะ
11,500 โอ้ยขายตัวละ ตัวหนึ่งขาย28,000ตัวหนึ่งขาย20,000
โอ้28,000ก็25,000นะครับอันนี้กำลังซื้อเข่าสองตัวมันนี่ก็ว่าเสียเมื่อตัวมันเนี่ย
เบิร์ดโคตาล่ะ
คือ เบิร์ดแล้วพ่อแล้วเพราะว่าเอาออกสองแล้ว
ครับ
ออกสองเข่าสองไว้คือเก่านะครับส่วนที่เหลือเอาไว้แต่ซื้อหัวอาหารหนึ่งว่าซะ
เอาไปซื้อผงชูรส
ซื้อผงชูรสนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ซื้อน้ำปลาเพราะว่ากินได้เกลืออะไร
กินแต่เกลือละ
เอาเปลี่ยนเป็นน้ำปลาเนี่ย
เปลี่ยนเป็นน้ำปลา เอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องครับ
092ครับ
ครับ
425 4332ครับหรือ Facebook หรือหัวผู้ฟ้า
หั วฟูฟาร์มนะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายน้ำนะครับว่าอ้วนๆนะครับอยากได้ก็โทรมาสอบถามนะครับมีหายอยู่
ครับ
ว่าอ้วน
มีถ้าอ้วนผมขายเป็นกิโล
มีนะครับ กิโลละ
ก็แล้วแต่ตามช่วง
ก็แล้วแต่คุยกันอ๋อตามช่วงคุยกันได้เนาะ
ก็ตามตลาดอะผมขายง่ายบ่ได้ขายโต
ครับผม
ถ้ามันแพงอะขายตามแพงขายมันถือก็ขายตามถือ
มานะครับช่วงนี้เขาข้าวอยู่ประมาณกิโลจักบาทอยู่ฟาร์มเขาขาย
ตอนนี้ขายอยู่
ออก
บ่เกิน65 บาท
บ่เกิน65 บาทผู้ใดอยากได้งัวกิโล
สวดอ้วนๆมี
สดมีไห่นะครับงัว
ครับ ตอนนี้มันจะมี มันกับเล่
ครับ
ละ
ไปเลือกเอาเลย
เรื่อง
เสียเอาอยากได้ตัวใดนะครับกิโล65 บาทช่วงนี้
ตั้งแต่ 400 โลจนฮอด500 โลเกือบ600 โล
โอ้ มีไห่นะครับอยู่หัวฟูฟาร์มนะครับ
หาได้เลย
นะครับอยากได้โทรไปสอบถามเพิ่นได้งัวอ้วนๆครับพี่น้องครับ
ครับครับ ครับหรือว่าอยากขายง้อจ้อยก็โทรมาก่อนแต่ว่าต้องมันต้องถึงช่วงเพราะว่าผมบ่ค่อยมีเงินหลาย
ครับ ถ้าถึงช่วงนี้หมายถึงว่าช่วงไหนขายงัวออก เจ้าได้ขายแน่นอน
แม่นครับ
มื้อนี้ให้มันๆครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ งัวเด้อครับเด้องัว ขายเท่าไหร่ก็ครับนี่ขายไปนี่เศษเนี่ย 12,000เด้อครับพี่น้อง 12,000นะครับเด้อบักเทิกเพิ่น 12,000เพิ่นว่าครับหลีกเด้อครับนอนแล้ว นอนแล้วสวัสดีครับแล้วนะครับ ไปแล้วครับ 12,000 ครับพี่น้องครับ
เงินนะครับ
ครับพี่น้องครับห้อยพีเอสอีกแล้วครับพี่น้องครับเป็นจังไดครับตลาดมาเนี่ย
ก็ได้ขายอยู่ครับ
เป็นจังไดว่าได้ขายอยู่เบิ่งทีมงานเพิ่นนะครับเด้อคน
คือเต็มที่
โอ้ยทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทีมงานในห้อยฝึกหัดครับพี่น้องแล้วก็ ห้อยพีเอสครับแกนนำเป็นจังไดก็บ่ทันได้ขายอยู่
ได้ขายอยู่ครับ
ได้ขายอยู่บ่ ขายดี
ครับผม
เมื่อนี้ได้ขายอยู่นะครับได้ขายจักตัวมื้อเนี่ย
ยังครับ
ฮะ
ประมาณ10 กว่าตัวครับ
ขาย10 กว่าตัวอ๋อคือขายดีแท้ ร้อยใดขายดีร้อยใด
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าเอาสิเบิ่งหมื่นนัดซุมื้อนี่มื้อนี้นี่นะครับพี่น้องครับของหอยเพียรเพิ่นว่าหมื่นกว่าบาทนี่ขายดีครับพี่น้องครับนี่ตัวขาวนี่ก็แม่นห้องแม่นบ่
ครับผม
ตัวขาวนะครับตัวแดงนะครับตัวมุมๆนี่แม่นบ่
แม่นครับ
แม่นนะครับขายเบิดแล้ว
ครับผม
นะครับหมื่นกว่านะครับเอาเฉลี่ยหมื่นเท่าไหร่ประมาณนี้
ตัวละ 15,000 ครับ
ประมาณ15,000นะครับหอยเพียรว่าขายดีมื้อนี้นะครับมี10กว่าขายไปแล้ว10กว่าเหลือบ่มื้อนี้เหลือบ่เหลือจักตัวมื้อนี้
เหลืออยู่
เหลืออยู่ 2-3 ตัวโอ้ ขายแบบ
มือล่างอยู่บ่
โอ้ขายแบบจนสิบ่เหลือนะครับพี่น้องครับมาอยู่10กว่า15พุ่นเด้ครับผมคิดว่า15นะครับขายไป12 13ตัวนะครับเหลืออยู่ 2-3 ตัว ว่าหอยเพียด ฝากพี่ฝากน้องนะ สำหรับหอยเพียดมื้อนี้ ซื้องัว
ใครอยากขายงัวก็บอกได้ครับ
บอกหอยเพียดได้ฝากเบอร์
062
ครับ
995
ครับ
7576
ครับผม ร้อยถนัดเป็นร้อย
20,000 ต้น
20,000 ต้นนะครับหมื่นปลายไปหอด20,000 ต้นนะครับของหอยเพียดว่าหอยเพียดถนัดแบบใหญ่ๆแบบนี้เขาเอาบ่
ซื้อคือกัน
ซื้อคือกัน ร้อยนี่ประมาณเท่าใดนอนเนี่ย
30,000 กว่า
ประมาณ30,000กว่าด้วยพี่น้องร้อย
30,000 ต้น
30,000 ต้นๆเนาะ
32,000
ประมาณ32,000นะครับกันร้อยใหญ่ๆแบบนี้นะครับ32,000ผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับ กาหอยพีด โทรมาสอบถามเพิ่นได้หรือว่าอยากได้งัวเนาะหอยพีดเนาะ อยากได้งัวก็โทรสั่งหอยพีดได้เบอร์ก็ฝากแล้วเอาฝากอีกเส้นหนึ่งเบิ่ง
062
ครับ
995
ครับ
7576
ครับผมหอยพีดนะครับพี่น้องครับหอยพีดอยากซื้ออยากขายโทรมาครับมื้อนี้ครับ ขายดีกว่าโมครับพี่น้องครับลุ่มสื่อเลย นี่ครับ บรรยากาศครับขายดีกว่าโมในตลาดครับพี่น้องครับอันนี้ ผลหมากหลากไม้ <laughs> เพื่อไหนกินพี่เนาะ
กินฟรีเป็นผลไม้นะครับน้ำแข็งครับ
คนหลายครับพี่น้องครับร่วมเสือ ขึ้นน้ำหนักอีกตัวหนึ่งครับบักเทิกใหญ่ เถิกใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ยเลยเลยเลย ตัวใหญ่ครับ
ไปอีก
อีกขาหนึ่งครับ
ขาหนึ่ง
ขาหลังบกขึ้น มาลูกมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาลูกมา นิ่ง130ครับพี่น้องครับ ขึ้นชั่งน้ำหนักว่างหันนั้นบัตรราคาใดครับ
ห้อง47,000ครับ
ห้อง47,000นะครับน้ำหนัก อยู่ประมาณ580เด้อครับเด้อเหนียงว่า
ถึงโลจังหวัดเดี๋ยว
ใหญ่ๆตกโลจักบาทนะครับเดี๋ยวให้ป้าเพิ่นคำนวณก่อน ผู้ใดอยากได้นะครับเด้อตอนนี้บ่ทันได้ปิดครับตัวนี้ นี่ใหญ่ๆนี่ครับ
47,000
ครับ
หาร580เนาะ
ครับผม
โลละ81 บาท
ถึงโลละ81บาท
ต่อรองไหนครับ
ราคานี้ยังต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ต่อรองได้ลดได้อีกหลายเติบครับ
ครับลดได้อีกหลายเติบนะครับป๋าเพิ่นว่านะครับเอามาจากตัวครับป๋ามันเนี่ย
อ๋อ2 ตัวครับ
ครับ ไประบอดตัวหนึ่ง
ไปตัวหนึ่งครับ
ไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งนะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องครับ
093
ครับ
419
ครับ
3212
ครับห้อยยังตัวครับ
ห้อยเล่ครับ
ห้อยเล่มันจะใส่นอครับ
ก็กระทะล่มครับผม
กันทะลมโอ้บ้านผมตัวนี้
ครับผม
นะครับอยู่กันทะลมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ไหนนี่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปเอารถกัน
เพิ่นว่า ได้มา2ตัวอีกตัวหนึ่งปิดไปเท่าไหร่ป่ะ
ปิดไป49,000ครับ
49,000กับร้อยใหญ่ๆคือกัน
ร้อยในตะวันเป็นตัวเนื้อ
อ๋อเป็นเนื้อมันเต็มกว่านี้
เต็มกว่านี้เป็นแหนนครับ
เต็มกว่านี้นะครับเป็นจังได๋เฮาจังเล่นจังว่าใหญ่แท้
จักสิว่าจะไหนพ่อก็ซื้อคู่ร้อยนะครับ
อ๋อจริง
ซ้ำกำปั้นก็ซื้อซ้ำสร้างก็ซื้อ
อ๋อจริงๆครับซื้อบ่ทุกร้อย
ซื้อเบิดทุกร้อยครับ
ผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมานะ
ครับผมแลกก็แลกเปลี่ยนก็เปลี่ยน
โอ้
ขาขาดก็ซื้ออยู่ในทองก็ซื้อข้อขาดก็ซื้อครับ
โอ้ โอ้ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเอาฝากเบอร์อีกท่านนึงปะ ฝากเบอร์อีกท่านนึง
093 419 3212 ครับผม
ครับ ครับ ครับเบอร์ก็คือเก่าครับฝากสองเทือก็คือเก่าทั้งสองเทือครับพี่น้องครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาหาเพิ่นได้ครับมื้อนี้ให้ป้ามันๆครับผม
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ นำมา งัวเถิกเด้อครับเด้อ ใส่เอากันแล้วครับพี่น้องว่าผมสิกล้าย่างไปบ่บาน
ราคา 45,000
นะครับ 45,000นะครับเด้อสองตัว สองโตสองหัวใจ45,000ต่อได้ปะปะ
ต่อได้1,000
ต่อได้1,100เหลือ44นะครับเหลือ44นะครับพี่น้องครับสองเถิกเพิ่นเดินไป4,500ต่อได้1,100เหลือ44ครับพี่น้องเอาฝากเบอร์ปะ
ฮะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์
086
ครับ
078
ครับ
1618
ครับเอาเมื่อนี้เอามาจากตัว
มาหาโตขายสามยัง
ขายสาม
ยังสอง
ครับร้อยได้ขายดี
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าขายดี
เออ 15,000 16,000ขายดี
คันขว คันความมาลักสองอยากฝืดแน่
ฝืดแน่
อยากฝืดแน่นะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายห้อยหยังก็ซื้อห้อยหยัง
พอรัด
ห้อยพอรัดบ้านจะใส่อำเภอเดชเดชอุดมเฮ้านะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับกับพอรัดนะครับโทรไปสอบถามมันได้หรือว่าอยู่คอกอยู่หลักก็มีอีก มีหลายบ่ อยู่คอกมีหลายตัวบ่
มีหลาย
มีหลาย
งูมีก็มีงูเถอะก็มี
ว่าคันเบิ่งอยู่นี่บ่มักไปเบิ่งอยู่เฮือนได้ ไปเบิ่งอยู่เฮือนได้นะครับเด้อหอยลัดอำเภอเดชครับเอาฝากเบอร์อีกเทื่อนึงนะ
ฮะ
ยกโป้ยกโป้ <laughs> เอาฝากเบอร์อีกเทื่อนึงนะ
086 078 1618
เอาไว้เบอร์ก็ยังเบอร์เก่าอยู่เนาะ
เบอร์เก่า
เบอร์เก่าเด้อครับเด้อนะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายก็พอรัดครับผมโทรไปสอบถามได้ครับ
อำเภอเดชคนอำเภอเดช
ครับผมมันๆครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปิดแล้วครับพี่น้องครับปิดแล้วปิดแล้วในห้างเป็นเสือครับ ในห้างเป็นเสือครับเด้อ ปิดแล้วครับว่าป๋าอำเภอเดชครับ42,000นะครับเอิญ45,000ครับพี่น้องปิดไป42,000นะครับปิดไปแล้ว
ฮะ นี่เด้นี่ ก็กันสีน้ำเงินอยู่นี่นี่
95ปิดแล้วครับพี่น้องครับ9,500เก่าไปมัน95ตัวไหนปลา95ไปมัน ตัวนี้บ่ครับ ตัวไหนอ๋อตัวนั้น9,500นะครับพี่น้อง ปิดแล้วพี่น้อง9,500นี่ครับพี่น้องง่วง9,500ครับง่วงแม่ เพิ่นปิดไปแล้วครับ ปิดแล้วปิดแล้วครับพี่น้อง
มันยืนอยู่ลบอยู่ รวบเอาไปเท่าไหร่
ถือไว้ งัวเลี้ยง
แล้วพ่องัวเลี้ยง
เพิ่นปิด
ปิดแล้วบ่
แม่นแล้วครับ
ขายแล้ว
เพิ่นบอกว่า90 บาทเพิ่นว่าให้เพิ่นบอกบ่เป็น
ครับ
สี่หยกยังสองอยู่
ไม่นะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจะใส่น้องห้อย
โอ้ยมาแต่ บันทลาด
บรรทลาด
บันทลาด
ตลาดวารินเฮาเนี่ยล่ะบ้านเฉลิมพล
แม่นบ้านเฉลิมพลลาดสำราญ
ครับผมบ้านเฉลิมพลนะครับมื้อนี้มาจากไหนมื้อนี้
วันนี้มาขายงัวตัวหนึ่งครับ
ครับได้ขาย
ได้ขายครับ
เอามาตัวหนึ่งได้ขายร้อยใดเนาะ
ขายร้อยงัวใหญ่เนี่ย
ครับ
30,000 กว่าครับ
30,000 กว่าเป็นตัวผู้
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่โอ้ตัวแม่แสดงว่าใหญ่แห้งเนี่ย
30,000 ครับ
30,000นะครับเด้อในหอยเพิ่นเอามาขายตลาดเพิ่นจะได้มื้อนี้
ตลาดกะคือคักครับตลาดดี
ก็ดีอยู่ นะครับร้อยได้ขายดีเฮาคิดว่ามื้อนี้
ร้อยงัวเถอะขายดีงัวแม่ขายดีกันล่ะครับ
มื้อนี้แสดงว่าขายดีเบิดทุกร้อย
แม่นครับ
ขายดีทุกร้อยนะครับเด้อ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายน้ำห้อยหยังก็ ห้อยซื้อจังไดก็
ห้อยเอ็มครับ
ห้อยเอ็มนะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายน้ำห้อยเอ็มเอาฝากเบอร์นะครับ
082-364-9714 ครับ
ครับห้อยเอ็มบันพาลาดนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายนะครับอยากได้งัวอยากขายงัวโทรมาสอบถามกัน
งอโค้ง
อ๋อเน้นงัวโค้ง
เน้นงอโค้งครับ
งอโค้ง
ร้านหัวฟูฟาร์มครับ
อ๋อร้านหัวฟูฟาร์มนะครับเด้อนะครับ มานำกันนะครับมานำกันนะครับมานำกันนะครับวันนี้มันๆครับผม
มานำกัน ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องบรรยากาศรอขึ้นรถครับ เต็มอัดครับ ครับ ในห้างเป้ครับผมได้ไลฟ์ป่ะครับวันนี้สวัสดีครับ
ได้หนึ่งคันครับ
ในหนึ่งขั้นนะครับสวัสดีครับนี่ในห้างอีกคนหนึ่งครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ ล่อขึ้นรถอยู่
ครับ
ล่อขึ้นรถเมื่อวานเห็นอยู่แยกกันช่างนะครับเมื่อนี้
ใช่ครับ
มาเก็บอยู่นี่อีกอยู่แยกกันช่างได้เต็มรถป่ะครับ
เต็มครับ
ได้เต็มอยู่นี่ก็เต็มเหมือนกัน
เฮียเล้งซื้อเต็มครับ
ครับโอ้
วันนี้ซื้อ200
สวัสดี
ตัวครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับนี่
นี่ถ่าย
ถ่ายนะครับ
คนนี้ครับคนนี้
เสือ มาจากไสครับผม
ครับสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์
เพชร
มาจากเพชรเหมือนกัน ครับผมมา
สัมภาษณ์หน่อย
มาจากเพชรเหมือนกันนะครับเด้ออันนี้คือ หอยยังก่อนครับในห้างอะไรนะ ในห้างชื่อเพื่อนหน่อยไหม
ในห้างเหม่ง
ในห้างเหม่ง <laughs> ในห้างเหม่งนะครับวันนี้ขนจนเต็ม
วัวในห้างเหม่ง
โอ้นี่ร้อยนี่เลย
ครับ
ร้อยนี่ประมาณราคาไหนครับเนี่ย ประมาณหมื่นปลาย หมื่นปลายๆนะครับเด้อของในห้างเพิ่น สื่อเขา ไปเพชรบุรีครับใส่ของหอยเป็ดเลยครับ
อยู่ทางนู้นครับ
อ๋อที่ว่าอยู่มัด
สีเขียวครับ
อ๋อสีเขียว
ใช่เลยอยู่ทางโน้น
นะครับเนี่ยหางเปนะครับล่อขึ้นรถคือกันนะครับ ลงเพชรเหมือนกัน
เพชรบุรีครับ
ลงเพชรบุรีเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้เต็มนะครับของ เมื่อนี้บรรยากาศนะครับเด้อ พามาเบิงนะครับ ถึงขอบ ฝากเบอร์หอยเป้
092 ครับ
ครับผม
5511
ครับ
863 ครับ
ครับ หอยเป้นะครับในห่างเป้นะครับลงเพชรบุรีนะครับเดี๋ยวผู้ใดอยากซื้ออยากขายนำอยากได้งัวนำเอาเขาซื้อหลายๆเสียเอาไปเห็นอย่าง
เอาไปขายครับ
เอามีลูกฟาร์ม
ครับ
รอเข้าขุน
ใช่ครับ
บัดนี้ เขาอยู่ภาคกลางในส่วนมากเพิ่นว่า เดี๋ยวกำลังเป็นกระแสอยู่งัวพม่ากับงัวไทยเนี่ยเป็นยังห้างเป้คือเลือกงัวไทยเนาะ
วัวแบบนี้มันเลี้ยงลากเดือนนะครับ4 เดือน5 เดือนเลี้ยงได้
อ๋อ
แต่วัวพม่าต้อง3 เดือน3 เดือน20 วันนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าพม่าจะขายง่ายมันเป็นสเปค
ครับแต่ว่างัวไทยเนี่ยจะ ขายจะเลี้ยงได้โดนกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำหนักออกดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับ หลายๆคนเขาว่าแบบนั้น
ใช่
นะครับ หลายๆคนว่าแบบนั้นนะครับ ว่างัวไทยคือน้ำหนักได้ดีกว่านะครับ ถึงใส่เวลาขุนโดนใดครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือ แนวคิดของนายห้างเป้ครับพี่น้องครับ ซื้อ
เกษตรกรไทยครับ
เขาก็นี่ของแท้ของแท้สนับสนุนเกษตรกรไทย <laughs> สุดยอดครับมื้อนี้มันหมานครับห้างเป้ครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสายๆครับพี่น้องครับของวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับงัวก็ยังเหลือหลายเพราะจริง ๆ เราในห้างเพิ่นเข้าแต่มื้อวานนะครับ เข้าเย็นยามมื้อแลงนะครับช่วงแลงวันเสาร์ครับพี่น้องครับ อยู่ในคอกนี่สิเต็มไปเบิดเลยนะครับ คอกฟางนี่เต็มเบิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สิเหลืออยู่นะครับก็มีนายห้างที่เขามาช่วงเช้ามาซื้อปลาปลายครับพี่น้องครับ แต่ว่าตลาดมื้อนี้ก็คึกคักนะครับ อย่างที่เห็นก็คืองัวนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงัวเนื้อสลายนะครับพ่อพี่น้องงัวเลี้ยงก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ แต่ว่าก็พอขายได้ครับพี่น้อง ตลาดมื้อนี้ก็ถือว่ายังคึกคักยังขายได้ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ